ติดตามรับชมคลิป ป่าต่างแดนกับรจนาป่าที่เรามาปีที่แล้วนะคะ เห็ดสวยมาก ห้ามพลาดจ้า สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน พามาป่าต่างแดนกับรจนา วันนี้มีเพื่อนมานะคะ บุกป่าใหม่ ที่เราไม่เคยเดินกัน ลุยค่ะ โอ้ย
เอาว่าถ่ายคลิปก่อน
สวยมากสวยมากเก็บเลยเก็บเลย เดี๋ยวให้เห็นแค่กลุ่มใหญ่พอว่า
นู่นอันนึงหนู
เราสองคน
ตะวัน
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
นู่นข้างล่างแต่ไม่มี
เอายังไม่ไปด้วยเก็บก่อน
หายเหนื่อยแล้ว
ทุกคนจุดแรกก็ เฮกับรจนาเบาๆป้าป้าแม่แม่ไม่ต้องตกใจ กลุ่มใหญ่แค่ไหนก็กรี๊ดกันนิดนึง
นี่มันใหญ่อยู่นะที่สองคนจุ่มหัวกันอยู่
ใช่ กลุ่มใหญ่มาก ใหญ่สุดของปีนี้ละ
สวยสวยที่สุดที่เราเก็บมาทั้งวันวันนี้
สวยมาก สวยมาก
ภูเขาทองก็สู้ไม่ได้นะจ๊ะ ตายหมด
ภูเขาทองเป็นภูเขาอย่างวันนี้
ภูเขาเห็ดตาย
ภูเขาเห็ดตาย โอ้ยทุกคน
เนี่ยสวยสุดตั้งแต่เก็บมาทั้งวัน
ขอหมุนแบบนี้เด้อวันนี้ โกโปร นะคะ มันปิดกล้องไม่ มันไม่ง่ายเหมือนมือถือเลยอะ แสดงว่าตรงนี้หรือเปล่าที่เราเห็นใหญ่ๆที่เมื่อกี้พี่บอกว่าอยู่เจ้าแต่ไม่ใหญ่
นี่นะ นี่แหละตรงนี้แหละ
เออ ผิดกลุ่ม ข้างหลังก็ข้างล่างก็เป็นแบบนี้เหรอ
ข้างล่างมันผมไม่รู้กี่ดอก
พี่ยังมองไม่เห็นเลยตะกี้
หนูมองลงไปเห็นอยู่
สายตาเจ้ายาว สายตาเจ้ายาวว่าสั้น
สายตาค่อยสั้น แต่จะทำเลสิกสิ้นปีนี้เนี่ย ดูหมออยู่
ทุกคนไปต่อไปต่อ อืม อ่ะ ต้องไปค่ะสตาร์ละสิ
ถูก
อืม
พี่ไฟอ่านรายละเอียดอยู่ เพราะเวลาเข้าป่าหน้าฝนตกแล้วมันมัว
อืม
ตายเลยเป็นคนไม่ชอบเข้าป่าตอนฝนตก
กล้องค่อยยังไม่เปิดเลยอ่ะเห็นเจ้าเด้อ
เอามาแม่ เห็นค่อยบ่
เออ
ใครค่อยอยู่ใส่เห็นก็เห็นจ้ะ
มันสวย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเครดิตช่องประวันนี่แหละ
ก็บอกแล้วมีแต่คนรอกดติดตามรจนาอยู่
<laughs>
วันนี้ค่อยก็พูดอีก ไม่นั้นคนจะถามตลอดเลย น้องช่องอะไรคะ
น้องช่องรจนาอินสวีเดนค่ะแต่น้องยังไม่ได้ทำช่อง
บอกว่า น้องยังไม่พร้อมค่ะ ถ้าน้องพร้อมอะไรเนี่ย คนไป ติดตามแน่ๆ อาทิตย์แรกเจ้าก็ได้เปิดสร้างรายได้ละ
ก็จะมาสร้างรายได้อีหยัง ค่อยหาคอนเทนต์อยู่ คอนเทนต์คลิปหน้ามา
เฮ้อเก็บเห็ดอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไร ช่วงไม่ได้เก็บเห็ดก็ ไม่ต้องทำคลิป
ใช่ไหม
อืม เครียดเลยแหละ
อุ้ยสวยอ่ะเห็นไหม
สวยมากเป็นดอกไม้ เดี๋ยวเอาทุกคนมาดู เดี๋ยวเอาทุกคนมาดูนะคะ นี่
สวยสุด
ทรงดอกไม้ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งน้องบอกว่าสวยมากแต่ป้ายังมองไม่เห็น
ดอกใหญ่มั้ง
โอ้เจ้าดอกมาสมบูรณ์มาก โอ้ยขอให้รอเราเด้อข้างบนนั่น
นี่เด็กกลุ่มนี้เด็ก เห็นไหมนี่
เห็น สวยมาก โอ้ย ดอกงามแท้ ทุกคนมันเป็นดอกที่สวยมากเลย คะแนนความงามของดอกสิบคะแนนเต็มเลยเนี่ย
เต็มสิบไม่หัก
อืม มันไม่สะดวกเลยทุกคนเอ้ย ขออนุญาตไปกันแบบนี้เด้อกล้องนี้ มันกดปิดแล้วไม่รู้อ่ะ เราตั้งค่าไม่เป็นหรือเปล่า กดปิดแล้วมันกดเปิดอีกนานมากเลย
น่าจะเพราะว่าตั้งค่าไม่เป็น
อืม มันยังไม่มีเวลาศึกษาจริงจัง ขอไปแบบนี้นะคะ แบบขอถ่ายคลิปยาวๆเลยค่ะ ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศไปด้วย ภาพอาจจะไม่นิ่งนะ เพราะว่าลืมเอาขาตั้งกล้องลงจากรถ <laughs> วิ่งตามรจนา
เฝ้าอะไร เฝ้าอะไร เป็นรถสองคันประกบ
ใช่ เรามาป่านี้เราเจอรถสองคันจอดซ้ายขวาทุกคน ใจมันเลย ลืม ไปแบบนี้นะคะ นี่ เห็ด อุ้ย รจนาป้าได้ครึ่งตะกร้าแล้วตัวนี้ เดี๋ยวตะกร้าน้อยของป้า
ตั้งเห็ดโคก
อ๋อ งามงามงาม งามค่ะ โอ้ ดอกมันงามอ่ะ ดอกเหมือนดอกไม้เลย
ดอกใหญ่
ทุกคนติมาเด้อว่าการถ่ายทำคลิปแบบนี้เป็นยังไง ค่อยศึกษาทีหลัง
กูปูใช่ไหม
ใช่ มันกดปิดแล้วกดเปิด มันช้า ไปแบบไม่ต้องกดสต็อปอ่ะ
แต่ก็เตรียมกล้องอยู่นะปีนี้แต่ไม่ได้ตั้งขายเฉย
ขาตั้งกล้องป้าก็ให้ไปแล้ว ไม่รู้จะพูดอหย่างกับเจ้านี่
ๆ
<laughs> ไปค่ะทุกคน
ก็ขายไม่ยาก
<laughs> ใช่ไหม ขาตั้งกล้องสนับสนุนน้องเต็มที่ ขาตั้งกล้องก็ให้น้องไปแล้ว เหลือแต่น้องอย่างเดียว
แล้วจะน้อง
อืม เหลือแต่น้องอย่างเดียวว่า จะพร้อมทำคลิปเมื่อไหร่
นี่หรือเปล่าเมื่อวานก็เห็นไหม
บอ เอ้า ป้าก็วิ่งตามเจ้าเนาะ ตื่นเต้นมากเลยตะกี้
จะลงไปนั่นแหละ
โอเค ไปค่ะทุกคน <laughs> ตื่นเต้นจนวิ่งตามเสียงของรจนา แล้วก็ไม่เห็นกลุ่มเห็ดอีกเยอะเลยค่ะ งั้นเราก็ข้ามไปอีกฟากหนึ่งเนาะที่เราเห็นคราวที่แล้วอยู่ ยังไม่ข้ามถนนน่ะ อืม ทุกคนไปกันค่ะ ไปแบบนี้นะคะวันนี้ ไปยาวๆแบบนี้นะคะ จะพยายามทำให้มือนิ่งที่สุดค่ะ มันรีบ มัน เอ้ย มันรีบ มันรีบจนมันลืม โอ้ย สวยสวย กระจายเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ป้ายังไม่ได้ลงกระจายดอกสองดอกเต็มเลย หูยเมื่อกี้ใจสั่นเลยอ่ะไม่รู้คลิปสวยหรือไม่สวย อุ้ยเก็บเห็ดมาสิบกว่าปีแล้วกรี๊ดตลอดจ้า เออ อันนี้บอก อ๋อมันบานๆเฉยๆเจ้า อืม นั่นมีคนอยู่นู่น มีคนอยู่ฝั่งนู้นเจ้า ป่าเดียวกันกับเรา นั่น เห็นหลังแวบๆอ้าวเขาขึ้นไปป่าเราหรือยังวะแต่เราเสียงดังฮาป่าแตกมากเลย
อ๋อ คนไทยคนไทย
ฝรั่ง
ฮะ
หัวแดง เก็บเห็ดใส่ถุง ใส่เสื้อกล้ามด้วยคงไม่ใช่คนไทย แต่ป้าว่าพวกนั้นหรือเปล่าที่สองประเทศที่ป้าพูดอ่ะ เพราะเขาจะเก็บเห็ดใส่ถุงแบบนี้แหละ
อืม
ทุกคนเรามีคู่แข่งด้วยเฝ้าหรือจะนาเฝ้า
ค่อยมองเขาก่อนค่อยใส่สีตาเขายัง
เย่
ของเขารู้ว่าเราเก็บแล้ว
ใช่ใช่ ป่ะ เราต้องเฝ้าแล้วแหละ นะมันจะมีกลุ่มที่ว่าเจ้าน่ะเป็นคนเห็นคราวที่แล้วไปแบบนี้นะทุกคน เอ้า เขาจอดรถฝั่งนู้นคือเขามาเดินฝั่งนี้ ไม่แคร์เด้อป่าใครป่าใครอันนี้มันป่าค่อยเด้อ เหมือนเขามีพวกด้วยนะได้ยินเสียงเหมือนเด็ก นะ เนี่ยแหละประมาณนี้แหละ ปีที่แล้วเจ้าเก็บอะ ไปค่ะทุกคน หุย ทำไมมาเจอคนเยอะแยะขนาดนี้ โอ้ย แต่มันมากค่ะเหมือนต้องเก็บแข่งกันทุกคน ใครตาดีได้ตาร้ายเสีย ตายายลืมไหว้เลยค่ะเห็นรถจอดเยอะ ขอให้ลูกโชคดีหมานๆด้วยจ้า สองจุดนี้สวยค่ะทุกคน อืม บางดอกโดนแดดเผานะคะ ไปต่อค่ะ เจอไหม แล้ว
ไปข้ามฝั่งฮะ แต่ไปสุดแล้วนะ
ปาด อ๋อ ไต่ไปสุดตรงที่เขาตัดป่าแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อ แสดงว่าเขาเก็บไปก่อน
มันเคยมีกลุ่มที่เราเคยมาปีที่แล้วเราเห็นเขาตัดไว้
ใช่ใช่นั่นแหละพี่คิดว่ามันจะเยอะ
ไม่เยอะ ยังไม่ขึ้น
โอเค ข้าม
อ้าว งั้นเก็บอย่างข้างหลังคนเลย
เก็บแล้ว แดดเผา
ฮะ
อืม
นี่ตรงนี้ไหม
นั่นแหละ
โอ้แดดเผามันเหรอ
อืม
จะเก็บไป
ด้านไปหมดเลยอ่ะ มันไม่ได้แห้ง มันด้านไปเลย
จะเก็บไปขาด
โอเค วันนี้ขาตั้งกล้องก็ไม่มี ตะกร้าก็พิการห่วย โอ้แต่ละแต่ละกลุ่มในป่าต่างแดนทุกคน ใจสั่นมีรถจอดซ้ายขวา เขามาเก็บเห็ดแล้วเห็นไปแล้วสองคนเดินถือถุงพลาสติก น้องบอกว่าพี่วันเขาน่าจะเก็บกิน เขาน่าจะไม่เก็บจริงจัง <laughs> โอ้ยแต่ดีใจมาก ถ้าป่านี้ดี พรุ่งนี้เราอาจจะมากับรจนาอีกนะคะทุกคน ไปค่ะ ขอไปแบบนี้นะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกัน ตรงนี้นะที่เราเจอปีที่แล้ว กลุ่มใหญ่มาก นี่ค่ะทุกคน เพิ่งเกิด สองดอกเล็กๆ โอเค เพิ่งเกิดค่ะ ตั้งใจรีบเดินกับน้องมาเพื่อเพื่อจุดนี้เลยค่ะ เริ่มเจอแล้วทุกคน ไปค่ะ ไปด้วยกันแบบนี้นะ อุ๊ย อุบัติเหตุ <laughs> ตรงเราลืมเอาขาตั้งกล้องลงจากรถนะคะ แล้วคุณสามีขับรถออกไปแล้วค่ะทุกคน มาส่งภรรยากับรจนาไว้ในป่า โกโปรมันกดปิดแล้วมันกดเปิดยากค่ะทุกคน มันใช้เวลานานมาก ต้องไปยาวๆแบบนี้ นี่ ถ้ามีเห็ดให้ดูตลอดเส้นทางก็ดีเลยค่ะ เนี่ยมีค่ะทุกคน โดนแดดเผาบ้างนะคะ โอ้ทุกคน นี่ ว้าว ว้าว สวยมาก อยู่กับโกโปรนะคะทุกคน ต้องไปแบบนี้นะ ไปทีละกระจึกกระจึกค่ะ ป่านี้ไม่ผิดหวัง ป่าต่างแดนที่เราหาเจอปีที่แล้วค่ะ กับน้องรจนาสองคน ขับรถมาเกือบชั่วโมงค่ะทุกคน แล้วก็มาเจอรถจอดซ้ายขวาก่อนหน้าและปิดท้ายเรา หลอนเลยได้ยินเสียงคนเดิน รอบตัวไปหมด เอาโอ้โหว่ามันเป็นจังไดอะฮะ
มันมีที่ต่ายขึ้นแล้วมันอ้อมหน้าอ้อมหลังหาไม่เจอ
นี่แหละเขาลูกนี้
ใช่ไหม
ใช่
แสดงว่ายังไม่ขึ้น
แล้วก็มีเขาอีกลูกข้างหน้า แล้วก็ลูกข้างหลังนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปลูกข้างหลังก่อน ลูกข้างหลังลูกสุดท้าย
น่าจะเป็นตรงนี้มั้งที่ต่ายเก็บ
นี่ อ๋อ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้พี่เก็บ ปีที่แล้วต่ายไม่ได้เดินตรงนี้
ใช่ไหม
ต่ายเดินหน้าพี่
คับให้คับคล้ายเดี๋ยวมันเหมือนกันไหม
เออ แล้วพี่ออกจากนี่ พี่ไปเจอต่ายข้างล่าง เนี่ย แล้วข้างบนมันจะมีใต้ต้นบลูเบอร์รี่อีกนิดนึง พี่จะเดินไปดู พี่ว่าพี่จำได้
ถามแล้วจะมาจำได้ไหม
นู่น ไปถึงนู่นเลย ตรงหน้ารถเขาจอดอ่ะ
อุ้ยให้เขาเก็บเถอะ
โอ๊ย
<laughs> แบ่งกันเก็บ
พี่จะพาเจ้าไปเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ไกลเจ้า เขาอาจจะไม่ได้จอดถึงก็ได้
อย่าไปหาแย่งกันมันไม่บาป
ทำไมล่ะ
มันบาป
มันเป็นจุดเห็ดของค่อย
เจ้ามาปลูกไว้ตรงกันล่าง
ค่อยมาปลูกไว้ตอนหน้า winter ที่แล้วนั่น เจ้านอนน่ะ หิมะตกอ่ะ ค่อยกับสามีค่อยมาหว่านเมล็ดไว้
เจ้าก็จะพูดอะไรให้เขาให้เขาเก็บไม่ไหว
เฮ้ย แต่มันสวยมาก มันแบบเป็นมอสสั้นๆ ไม่ไกลไม่ไกล เพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะเจ้าวนอยู่ภูเขาข้างหน้าป้าเนี่ย เอ้ย
เราไปเจอกันใช่ไหม
ใช่ เราก็เดินไปเลยเดินไปจนสุดป่านี่แหละ เห็นเห็ดผึ้งขาลายค่ะ ไซส์นี้อร่อยทุกคน นี่ทุกคน ชวนน้องมาแล้วนะคะ น้องรจนาเป็นคนน่ารัก <laughs> น้องบอกว่า ตรงนี้คือใกล้ที่จอดรถค่ะ แต่เรารู้ว่าจุดเห็ดอยู่ตรงไหนอะทุกคน น้องบอกว่าป้าวันปล่อยให้เขาเก็บ ไม่ ป้ารู้ว่าป้าเห็ดอยู่ตรงไหน ป้าแค่ เดินมาดูจุดเห็ดที่ป้ารู้ เนี่ยนะคะ ถ้าเขายังไม่เก็บป้าก็จะเก็บ เขายังไม่เก็บค่ะทุกคน เป็นแบบป่าเล็กๆคราวที่แล้ว เอ่อ สามีน้องรจนาจะมาธุระเมืองนี้ค่ะทุกคน คนละเมืองนะคะ แล้วเขาถามว่าเธอจะไปเก็บเห็ดกับฉันไหม <laughs> ฉันจะส่งเธอ ที่ป่า ก็เลยได้เห็นเห็ด ป่านี้ค่ะ ก็เลยกลายเป็นป่าของเรา ถ้ามีโอกาสเราก็จะมากันสองคนกับน้องรจนานะคะ เห็ดไม่เยอะค่ะทุกคน แต่ว่ามันสวยมาก เดี๋ยวให้ดูตะกร้านะคะ นี่ จะเป็นตะกร้าแล้วจ้า
โอ้โหสวย
อืม เห็ดสวยมาก
แกก็สะบัดสะบัดใส่ตะกร้าพี่ออเลย
อืม
ก็ตัดขาไปมันง่ายนะ
ใช่ มันสะอาดไปเลย เหลือแค่เศษที่แบบ เอ่อ
มดนิดหน่อย
มดนิดหน่อย เออ แค่นั้นแหละ แต่เห็ดจะไม่ จะไม่ดำอ่ะ สีมันจะสวยมาก ค่ะ ไปกันไปกัน ไปด้วยกันนะ รอบที่แล้วคือตรงนี้เต็มหน้าผาเลยนะคะ รอบนี้มีสองดอกเห็ดเรามี power bank ด้วย เตรียมตะกร้าเล็กมาสองตะกร้า ปีที่แล้วเราได้กันเยอะมากเลยค่ะจริงทุกคนปีแรกที่มันหมานน่ะมันหืมอลังการงานสร้างมาก หลังๆจากนั้น พอเรามาปีที่สองที่สามมันก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆลงไปค่ะแต่เห็ดป่านี้สวยมากนิสัยเป็นคนแบบนี้ทุกคน พอเห็นคนอยู่ในป่าไอ้รถสองคันนั้นนะคะ รวดเร็วมาก กลัวไม่ทันเขา นิสัยมันจะมาเองอัตโนมัติ ชมกันยาวๆนะคะ คลิปนี้ยาวก็อย่าเบื่อนะ เพราะว่ามันกดปิดคลิปไม่สะดวกค่ะ มันจะมีเห็ดอีกกลุ่มหนึ่งทุกคน ไปดูพร้อมกัน ถ้าเขายังไม่เก็บไปก่อนป่านี้เพิ่งมาเป็นรอบที่สองของของของชีวิตค่ะ ไม่สวยแล้วกลุ่มนี้นี่ไม่เป็นกลุ่มเป็นดอกนิดหน่อยแต่ว่าทุกคน สวยมากป่าสวยมากให้ทุกทุกคนชมวิว เราเดินออกถูกทางไหมก่อน ได้เห็ดมาหนึ่งตะกร้าค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ มาป่าใหม่กับรจนาค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้จะมีขายเห็ด พี่คนไทยบริษัทพี่คนไทยสามีเป็นคนนอร์เวย์นะคะ เขาจะมารับซื้อที่เมืองที่เราอยู่ค่ะ วันเว้นวันชมบรรยากาศขายเห็ดท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมมากค่ะ พบกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีค่ะ